เอาละครับที่เที่ยวนี้พรปู่กลมเรือดีจาก สกลนครครับ
ครับเรามาดูครับ สกลนคร ออกมาแล้ว
เหลวทันใจไหวทันตาบอกได้เลยว่าหลังจากบ่ายมาซัดกันมาตามที่เต็มพิกัดซัดกันนัวเนียไม่ร่องน้ำแดงเป็นการพายชิงที่3ประเภทขอก2 40 ฝีพายร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมวัดฉางปทุมธานีเจอกับพรปลูกกลมในสกัดปีศาจสีน้ำเงินเรือนี้ไม่ธรรมดาจากสกลนครเอาละเว้ยช่างออดหนองคายตกแต่งมาช่างออดหนองคายตกแต่งมาจะตามทันไม่ทันไม่ทันไม่รู้นะว่าสิงห์ปทุมพายแรงจะแซงดีจะแซงดีแต่ว่าพรปลูกกลมเริ่มตะปบแล้ว แล้วเว้ยไพศาล
เอาแล้วโอ้ย300 เมตรสุดท้ายบอกว่าถ้าอย่างนี้มันบรรยากาศปาดหัวตัวเท่าล่องน้ำแดงสิงห์ปทุมบอกวัดฉางปทุมธานีเอาแล้วเว้ยหัวใจของนายหัวใจของบอลทนายโชคชัยอ่างแก้วหัวใจเต้นตูมแล้วตูมแล้วเพราะว่าไอ้หนุ่มหน้ามนไอ้หนุ่มหน้ามนคนสกลนครลูกคนเดียวไอ้หมัดเครื่องควายไม่มียอมใครง่ายๆเอาแล้วเว้ยไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้ทันหรือไม่ทั
ทันหรือไม่ทันทันไม่ทันเอาละเว้ยต่างคนต่างดึงกระตกดึงกระตกจ้วงหนักๆสาวยาวๆสาวกระชากสาวยาวๆสาวกระชากมาดูที่ว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมร่องน้ำแดงจะหนีพ้นไม่พ้นหนีพ้นไม่พ้นในเมื่อพรปลูกกลมพรปลูกกลมไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาที่ด้วยพรปลูกกลมพรปลูกกลมยังไม่ลดละความพยายามคู่นี้ทำให้ดูที่ว่าพายให้ทะลุทุนเป็นแบบไหน
น
ถ้าพายไม่ทะลุทุนเดี๋ยวจะโดนลงโทษตัดค่าหลักจูงหรือไม่เพราะว่าคุยกันแล้วไล่บทขึ้นมาไล่บทขึ้นมายังไม่ทะลุทุนยังไม่วางพายยังไม่ตัดสินยังไม่วางพายยังไม่ถึงเส้นแดงยังไม่พายทางนี้เดี๋ยวโดนทางนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินเรือที่ชนะอยู่ร่องน้ำแดงครับสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง